สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นายมีเมนูขนมหวานแบบญี่ปุ่นมาฝากกันอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือฟักทองชิรุโกะค่ะ ตัวขนมฟักทองชิรุโกะเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนซุปถั่วแดงอะค่ะ แล้วก็ใส่ฟักทองปั้นคล้ายๆดังโงะลงไปอย่างนั้นอะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบในการทำแล้วก็ขั้นตอนในการทำฟักทองชิรุโกะกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำฟักทองชิรุโกะกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลย อันนี้เป็นถั่วแดงกวนค่ะหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปหรือว่าจะทำทานเองก็ได้ มีสูตรอยู่แล้วที่เว็บของเราที่ foodtravel.tv นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นฟักทองที่แนนต้มสุกแล้วก็นำมาบดให้เละละเอียดแบบนี้เลยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ แป้งมันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำฟักทองชิรุโกะกันเลยค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ ไปดูกัน ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำฟักทองชิรุโกะกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลย นำฟักทองที่ต้มและบดละเอียดแล้วมาใส่ลงไป แล้วทีนี้ตามด้วยแป้งมันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะคลุกรวมกัน อย่างนี้เลย ขยำบี้บี้ให้แป้งมันเข้าไปรวมกับตัวเนื้อฟักทองนะคะ แล้วก็ช่วงเวลานี้เราจะต้มน้ำทิ้งไว้ก็ได้นะคะ น้ำเปล่าเลยใส่หม้อต้มทิ้งไว้เลย เราจะได้ไม่เสียเวลา ตอนเราเอาอันนี้ไปต้ม โอเค ตอนนี้เริ่มจะเข้ากันแล้ว นิดนึง นี่ ปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็หาแผ่นพลาสติกแรป มาวางลงไป ห่อไว้ประมาณนี้ ทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาดูต่อกันว่าทำยังไงต่อค่ะ ค่ะ เมื่อกี้เราก็หมักแป้งกับตัวฟักทองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นให้เป็นรูปแบบนี้กัน นี่เลย เราก็หยิบออกมาธรรมดาเนี่ยค่ะ ปั้นให้เป็นรูปกลมๆ นี่ แล้วก็กดให้แบนแค่นี้เองค่ะ ประมาณนี้ ลองดูอีกลูกนึง เอากด นี่เลย เดี๋ยวแนนไปขอทำให้หมดนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอาไปต้มกันค่ะ ค่ะฟักทองที่แนนปั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้เราก็ตั้งน้ำใช่ปะคะ ที่แนนบอกว่าให้ตั้งน้ำไว้ก่อนนี่เลย ตั้งให้เดือดแค่นี้แล้วก็ใส่ตัวฟักทองไป เลย เราจะรู้ได้ไงว่ามันสุกใช่ไหมคะ ก็คือว่าอันเนี้ยเห็นไหมว่ามันจม เวลาเราใส่ไปแล้วมันจม ถ้ามันสุกอ่ะมันก็จะลอยตัวขึ้นมาแค่นั้นเอง แปลว่าตัวฟักทองของเราสุกแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่มันสุกกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ฟักทองของเราก็สุกแล้วนะคะ นี่เห็นไหมจะลอยขึ้นมา เมื่อมันลอยขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ต้มต่อไปสักพักนะคะ อย่าเพิ่งเอาขึ้น ไปสักระยะหนึ่งประมาณ 3-4 นาทีแค่นั้นแหละ แล้วทีนี้เราก็ตักขึ้นเลย พักไว้ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาทำซุปถั่วแดงกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ เริ่มด้วยอันนี้เลยแนนเอาน้ำมาใส่หม้อแล้วก็ตั้งไฟ ใส่น้ำตาลค่ะ ตอนในสูตรแนนลืมบอกว่ามีน้ำด้วย แต่อันนี้เราใช้น้ำด้วย ไม่ต้องเยอะมากค่ะ แค่พอแบบนิดหน่อย ใส่ถั่วแดงลงไป ให้พอแบบเป็นซุปๆแค่นั้นเอง แล้วก็คน คนให้ตัวถั่วแดงเนี่ย เละแล้วก็ ละลายเข้ากับน้ำแค่นี้เอง ก็เติมเกลือลงไปนิดนึง แค่นี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามารอให้มันเดือดกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ซุปถั่วแดงของเราก็เดือดแล้วก็เริ่มข้นแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่แนนบอกว่าให้มันเดือดใช่ป่ะ ใช่ ก็เอาให้มันเดือดแล้วก็เริ่มข้นอย่างเงี้ย ถ้าเทลงไปแล้วแบบน้ำไม่ค่อยกระจายมากก็แปลว่ามันข้นได้ที่แล้ว โอเค แค่นี้เอง แล้วเราก็ปิดไฟแล้วเดี๋ยวเราไปตักใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับซุปถั่วแดงเมื่อกี้ที่เราทำไว้ แล้วทีนี้เราก็นำตัวฟักทองที่เราต้มแล้วมาวางใส่ แล้วก็วางเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับฟักทองชิรุโกะของเรานะคะ นี่น่าทานมากเลย ทานแบบร้อนๆอย่างนี้เลยสำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ foodtravel.tv ค่ะควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ